สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะคุยต่อจากคลิปรีวิวที่เพิ่งโพสต์ไปนะครับ เรื่องปฏิบัติการจ้าวเวหาหรือ Born to Fly เนื่องจากว่าเรามีประเด็นตกค้างที่ยังพูดอาจจะพูดไม่ละเอียดพอทำให้เกิดข้อถกเถียงอย่างเช่นเรื่อง Top Gun เทียบกับเรื่องนี้ อย่างเรื่อง สิ่งที่หนังเรื่องนี้ต้องการนำเสนอ อีกมากมายที่พี่โออยากจะขยายความเพิ่มเติมเพราะว่าที่จริงเราทำคลิปละ10นาทีนี้ไม่พอนะครับก็ในบางเรื่องเนี่ยบางเรื่องมันมีเรื่องต้องพูดเยอะก็จะแบ่งเป็น2คลิป3คลิปแล้วแต่ครับสำหรับเรื่องนี้แฟนคลับหวังอี้ป๋อก็ค่อนข้างเยอะก็ไปดูกันด้วยความชื่นชอบส่วนใหญ่คนที่ชอบหวังอี้ป๋อเนี่ยก็คือคนที่มีทัศนคติที่ดีกับประเทศจีนอยู่แล้วโดยเฉพาะจีนแผ่นดินใหญ่เราก็รู้ว่าจีนเป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะครับไม่ได้ปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยส่วนคนที่ชอบจีนเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะไม่ใส่ใจเรื่องการเมืองว่า เราจะต้องแอนตี้จีนนะเพราะว่าจีนไม่ใช่ประชาธิปไตยเราต้องไปเข้าฝั่งอเมริกาอันนี้คนที่มีความคิดการเมืองเขาจะคิดเรื่องนี้ดังนั้นคนที่มีใจประชาธิปไตยมากอยู่ฝั่งอเมริกามากเขาก็จะตั้งเป้าแอนตี้เรื่องนี้ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วมีประเด็นการเมืองระหว่างอเมริกากับจีน ที่แข่งกันเป็นเจ้าโลกนั้นมันก็ยิ่งทำให้เมื่อเขาชอบ Top Gun เขาก็ยิ่งไม่ชอบเรื่องนี้เข้าไปใหญ่มันไม่เหมือนคนดูหนังทั่วไปคนดูหนังทั่วไปอย่างเราเนี่ยเราดูหนังของใครเรื่องอะไรก็ได้เราพร้อมที่จะเปิดใจรับความเห็นรับความคิดจากทุกเรื่องที่เข้ามาในหัวใจเข้ามาในสายตาของเรานะครับสายตาลงไปถึงหัวใจเนี่ยเราแล้วแต่ว่าเราจะตีความออกมาได้อย่างไรและแล้วแต่ว่าเราจะมีกำแพงหรือมีอคติมากน้อยขนาดไหนด้วยเรื่องนี้เนี่ย เรื่อง Top Gun นะครับทางเว็บมะเขือเขาก็ได้คะแนน จากประชาชน 99% เรื่องนี้ถึงจะได้น้อยกว่าแต่ก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดคะแนนจากนักวิจารณ์น่ะน้อยอยู่แล้วก็คือแค่ประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคนส่วนใหญ่มองว่าเรื่องนี้ก๊อป Top Gun แต่ว่าคะแนนจากประชาชนเรื่องนี้ได้คะแนนสูงถึง 92% แล้วพี่โอก็ให้เรื่องนี้9เต็ม10ให้ Top Gun 10เต็ม ยังใจพี่โอก็ยังว่า Top Gun ดีกว่าเพราะ Top Gun มีความสมบูรณ์แบบกว่าแต่พี่โอไม่ได้ว่าเรื่องนี้แย่เรื่องนี้ไม่ดีพี่โอว่าเรื่องนี้ก็ดีในแบบทางของตัวเองและสิ่งที่พี่โอหักคะแนนไปก็คือส่วนที่เขาก๊อป Top Gun อย่างเห็นได้ชัดนะครับใครจะบอกว่าไม่ได้ก๊อป Top Gun เพราะว่าหนังเรื่องนี้สร้างพร้อมกันพี่โอก็ ขอขัดแย้งนิดหน่อยถึงจะพี่โอจะเป็นมีเชื้อจีนอยู่ 37% นะแล้วพี่โอจะชอบหนังจีนชอบคนจีนมากขนาดไหนแต่พี่โอก็เห็นด้วยว่าเรื่องนี้มีความ คล้าย Top Gun อยู่ค่อนข้างมากอันนี้พูดถึงเปลือกที่มันฉาบฉวยนะครับไม่ได้พูดถึงตัวเนื้อเรื่องเพราะเนื้อเรื่องนั้นมันคนละเรื่องกันเลยของ Top Gun มันเป็นปฏิบัติการที่จะต้องไปทำลายอาวุธของศัตรูในดินแดนของศัตรูแต่อันเนี้ยเป็นเรื่องของนักบินทดสอบที่ต้องฝึกทดสอบสมรรถนะของเครื่องบินที่ จะต้องเอาไว้คุ้มครองปกครองประเทศดูแลประเทศเพื่อให้ทหารแนวหน้าได้ใช้ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องบินที่ดีที่สุดที่ผ่านการทดสอบแล้วของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่แตกต่างกันก็มีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คอมเมนต์มาเรื่องแรกที่พี่โอจะพูดเลยนะก็คือเรื่องที่ความเห็นต่างจากน้องการซิททูซีเรื่องน้องการบอกว่า Top Gun นั้นมีหัวใจ แต่ว่าเรื่องนี้มันฉาบฉวยพี่โอจะขอแย้งตรงนี้ว่าทั้งสองเรื่องต่างก็มีหัวใจต้องถามกันว่าหัวใจคืออะไรถ้าหัวใจคือความรักชาติหนังเรื่อง Top Gun ทำได้จริงๆเพราะว่า Top Gun ฉายเนี่ยทำให้ชาวอเมริกันเด็กหนุ่มพากันมาลงทะเบียนสมัครเป็นทหารจำนวนมากรวมทั้งในประเทศไทยด้วยประเทศไทยคนดูแล้วก็ฮึกเหิมอยากเป็นทหารอยากขี่เครื่องบินอยากอยู่แนวหน้าแบบ Top Gun แบบทอมครูซและน้องๆในเรื่องเหล่านั้นนะครับเขาทำได้หัวใจมีและหัวใจที่สำคัญที่สุดที่พี่โอมองก็คือหัวใจของการเป็น ทำตัวให้เป็นหนังทำเงินอันเนี้ย Top Gun ทำได้แน่นอนครับ แต่หัวใจของเรื่องนี้หัวใจของความรักชาติ ก็ไม่ด้อยไปกว่า Top Gun เพราะเรื่องนี้นำเสนอความเป็นจีนนะครับ จุดประสงค์จริงๆคือตั้งใจให้คนจีนดูไม่ได้ตั้งใจให้ชาวต่างประเทศอย่างเราหรืออย่างฝรั่งดู เขา เหมือนกับว่าตอกย้ำว่าตัวของเขาเองน่ะด้อยประสิทธิภาพ เขาถึงแต่เขาเก่งเรื่องก๊อป <laughs> นะจริงๆ เขาเก่งเรื่องก๊อปเขาไม่แคร์เลยว่าใครๆจะว่าเขาก๊อปอย่างเครื่อง stealth เครื่องอะไรในเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ มันเหมือนกับว่าลอกเลียนแบบแหละคือเขาทำเทคโนโลยีไปขนาดไหนจีนก็ทำเทคโนโลยีก็พยายามตามมาขนาดนั้นในทุกเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องเครื่องบินเรื่องสินค้าเรื่อง ทั้งหมดอะเรื่องทั้งหมดเรื่องผลิตภัณฑ์วัสดุต่างๆจีนทำได้ใครทำอะไรได้จีนทำได้แต่ทำตามแล้วไม่รู้ว่าจะล้ำหน้ากว่าหรือเปล่าแต่ในเวลาที่จีนทำมาถึงขั้นนี้คนนี้ก็มาถึงขั้นนี้แล้วอย่างในเรื่องนี้จีน อุตส่าห์ทำเครื่องบินรบซึ่งทัดเทียมต่างประเทศ Stealth 4อะไรนะสำเร็จ แต่เมื่อทำสำเร็จก็กลายเป็นว่าแทนที่จะรบกับ stealth ด้วยกันกลายเป็น ทางเมืองนอกก็พัฒนาอีกขั้นต้องรบกับโดรนและแทนที่จะไปสู้กับนักบินสู้กับโดรนแทนจีนก็ต้องพัฒนาต่อไปอีกนะครับก็เป็นประเทศที่เหมือนกับ ต้องไล่ตามไล่ก๊อปเขาไม่แคร์หรอกที่ว่าเขาก๊อปเรื่องนี้เขาก๊อป Top Gun เขาก็อาจจะยอมรับว่าเขาก๊อปในบางส่วนนะครับเพราะว่าหนังเขาจริงๆหนังเขาสร้างในเวลาเดียวกันมันน่าจะไม่มีเวลาก๊อปกัน และ หนัง เรื่องนี้ประเทศจีน ปีที่แล้วมีสถานการณ์โควิดกลับมาระบาดใหม่ต้องปิดต้องล็อกดาวน์ต้องอะไรใหม่ทำให้เรื่องนี้ต้องยืดออกมาและการยืดออกมาเนี่ยมันมีเวลาเพียงพอที่จะไปดูหนังของ Top Gun ได้ว่ามีอะไรดีๆที่จะเอามาสร้างเป็นหนังให้คนดูติดใจอย่างเช่นเรื่องการดีดตัวลงมาจากเครื่องบินแล้วมาตกลงให้ชาวบ้านขำๆเนี่ยพี่โอเชื่อว่าตรงนี้เป็นฉากนี้น่าจะเป็นฉากก๊อปแน่นอนนะครับถ้าอันนี้เป็นความเห็นคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรมาหมดเลยนะครับแล้วส่วนความคิด ต่างๆในเรื่องอื่นๆที่มันเป็น ประเด็นที่เราเห็นว่าฉากแอคชั่นฉากดนตรีประกอบทั้งเพลงร็อกเพลงแจ๊สเพลงมาร์ชอะไรที่ใส่เข้ามาเนี่ยพี่โอก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเหมือนอย่างจงใจ เพียงแต่ว่ามันเป็นเปลือก ที่ฉาบฉวยตรงนี้พูดได้ว่าฉาบฉวยนะครับแต่ว่าตัวหัวใจของมันหัวใจของความรักชาติคนจีนดูแล้วก็ยังรู้สึกว่ารักชาติอยู่ ยังรู้สึกว่าทหารของเขาเป็นผู้เสียสละอยู่พี่โอเชื่อว่าหัวใจของเขาไม่ได้ด้อยกว่ากันในส่วนนี้แต่หัวใจของการเป็นหนังทำเงินในตลาดโลกนั้นอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้อาจจะฉาบฉวยจริงนะครับก็ คิดว่าหัวใจสำคัญของทั้งสองเรื่องนี้เป็นคนละอย่างกันก็แล้วกันแล้วส่วนประเด็นของการที่มีน้องอีกคนหนึ่งน้องเฟดนะครับก็ เพิ่มเติมจากข่าวมาว่าเรื่อง Top Gun นั้นที่ไม่ได้เข้าฉายในจีนเพราะธงไต้หวันที่ติดอยู่ที่แจ็คเก็ตของทอมครูซนั่นเป็นข้ออ้างอย่างดีเลยที่จีนจะเอามาอ้างได้ที่จะไม่ให้ Top Gun ฉายเพราะว่าเขามีประเด็นกับไต้หวันนะครับแต่เรื่องสำคัญก็คือจีนจะสร้างหนังเรื่องนี้อยู่แล้ว เรื่องนี้ถ้าดูในโปสเตอร์ในคลิปก่อนจะเห็นว่าพี่โอโชว์โปสเตอร์และโปสเตอร์มันขึ้นว่า 2022 แสดงว่าแล้วของ Top Gun เนี่ยมาประมาณกลางปีเรื่องนี้ 2022 ดังนั้นมันไล่เลี่ยกันขนาดนี้แสดงว่าสร้างขึ้นพร้อมๆกันไล่ๆกันโอกาสที่จะก๊อปกันแทบไม่มีโอกาสที่จะก๊อปได้คือหนังเรื่องนี้ต้องยืดออกมา1ปีเพื่อใส่สิ่งต่างๆที่เขาจะก๊อปลงไปอันนี้พี่โอเชื่อนะครับ ก็ ประเด็นสำคัญจริงๆ ก็คือว่า เรื่องนี้จะสร้าง ดังนั้นจึงไม่อยากให้ประชาชนคนจีนได้ดูหนังเรื่อง Top Gun เพราะว่าถ้าการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกากับจีนก็เป็น ค่อนข้างจะเป็นศัตรูกันทางการเมืองนะครับดังนั้นจะทำให้คนอเมริกา จะทำให้คนจีนรู้สึกรักชาติอเมริกาไม่ได้ Top Gun จึงไม่ควร ได้รับการเข้าฉายในประเทศจีนอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญกว่าและธงไต้หวันก็เป็นข้ออ้างได้อย่างดีทีเดียวและทาง Top Gun เองก็คงจะไม่แคร์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าถึงจะไม่มีจีนก็ทำรายได้ไป 1,400 ล้านทั่วโลก ก็เป็นประเด็นที่พี่โอจะขอเสริมกับน้องเฟดนะครับส่วนเรื่องที่หวังอี้ป๋อเนี่ยหน้าตาดีอ่อนหวานเกินไป ทั้งที่ทางผู้นำจีนบอกแล้วว่าจะไม่ให้ดาราที่หน้าหวานมาเป็นพระเอกในหนังในซีรีส์ในผลิตภัณฑ์ในโฆษณาใดๆโดยเด็ดขาดแต่ความเป็นหวังอี้ป๋อเนี่ยเขาไม่ได้หล่อแบบตุ้งติ้ง เขาหล่อแบบหวานก็จริงแต่เขาแสดงออกชัดเจนอยู่ว่าเขารักชาติมากขนาดไหนและภูมิใจในความเป็นคอมมิวนิสต์มากขนาดไหนนะครับอย่างที่เราเห็นได้ในเรื่องโค่นคมพยัคฆ์ดังนั้นเรื่องนี้ก็ยืนยันได้ว่า เรื่องนี้ยืนยันอีกในความรักชาติของเขาคนจีนเขาไม่ค่อยมีประเด็นว่าต้องการประชาธิปไตยมากถึงจะเคยมีในเทียนอันเหมินนะนั่นก็เพราะว่าได้รับอิทธิพลต่างประเทศมากดังนั้นจีนถึงพยายามจะปกปิดป้องกันไม่ให้ข้อมูลต่างประเทศที่เชิดชูประชาธิปไตยเนี่ยรั่วไหลมาถึงลูกหลานแล้วก็พยายามทำให้คนในประเทศจีนสุขสบายดีที่สุดซึ่งจีนออกมาบอกว่า ไม่มีคนจนในประเทศจีนเลยแม้แต่คนเดียวไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับและถ้าคนอยู่ดีกินดีแล้วเนี่ยคนก็จะไม่ห่วงไม่แคร์ไม่สนใจเรื่องการเมืองซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดีที่ทำให้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ยังคงเข้มแข็งในประเทศจีน ก็ถ้าชีวิตดีอยู่แล้วจะเอาอะไร จะเปลี่ยนแปลงมันไปทำไมอันนี้ก็เป็นคำพังเพยที่มีมาตั้งแต่โบราณเหมือนกันนะครับมีอีกประเด็นหนึ่งที่ขอแทรกเป็นการส่วนตัวเลยคือเนี่ย อะไรนะบุกบั่นทะลุฟ้าปกป้องท้องนภานะครับ <laughs> ในหนัง อันนี้แซวเล่นขำๆในหนังเขาบอกว่า ปกป้องน่านน้ำไม่ได้ปกป้องท้องฟ้าแล้วครับเพราะว่าปกป้องท้องฟ้าไม่ได้ปกป้องตัวเองจากอีกายังไม่ได้เลยเกือบจะตายกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับก็ท้องฟ้าปกป้องไม่ได้แม้แต่ สัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างอีกายังมาทำร้ายนักบินได้ แล้วก็แนะนำตัวละครเรื่อง คลิปที่แล้วพี่โอไม่ได้พูดนะครับนอกจากหวังอี้ป๋อแล้วผู้การชื่อหูจวิน แล้วก็ เติ้งฟางชื่อ วีซื่อนะครับแล้วก็นางเอก โจตงวี อันนี้ไม่มีในโปสเตอร์นะครับ พี่โอรู้สึกว่าจะพูดคลิปนี้ยาวเกินไปแล้วประเด็นต่างๆน่าจะพูดไปพอสมควรแล้วนะครับก็พบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยด้วยนะครับ